เปิดความสัมพันธ์ ฟ้า ยงวรี น้องสาว ใหม่ ดาวิกา สวยเก่งและครบสูตรเลยทีเดียวสำหรับฟ้า ยงวรี นางเอกดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ไม่ใช่เพียงหน้าตาและความสามารถทางการแสดงเพียงอย่างเดียว แต่ในเรื่องการเรียนของเธอนั้นก็เรียกได้ว่าน่าสนใจและไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะว่าเธอคนนี้ได้ชื่อว่าเป็นว่าที่นักบินเลย มาทำความรู้จักกับประวัติของฟ้า ยงวรี สาวสวยหน้าเก๋ว่าที่นักบินคนนี้ให้มากขึ้นกันสักหน่อย ประวัติฟ้า ยงวรีมีชื่อจริงว่า ยงวรี งามเกษม ด้วยความที่ครอบครัวของเธอทำงานเกี่ยวกับด้านการบินอยู่แล้ว โดยคุณแม่เป็นแอร์โฮสเตสสายการบิน นอกจากนั้นความสวยของเธอเรียกได้ว่าสวยมากๆ หลายคนทักว่าหน้าตามีความคล้ายกับใหม่ ดาวิกาอีกด้วย ตอนนี้เป็นนักบิน หลักสูตรของฟ้าใช้เวลาในการเรียน 3 ปี เป็นการจบเบสิกเครื่องบินชั้นต้น ซึ่งการเรียนนักบินของฟ้า feel แบบนักบินพาณิชย์ คือนักบินสายการบินนี่แหละ นักบินจะได้เงินเป็นค่าเบี้ยเลี้ยง ในขณะที่ไตพอตจะมีเพดานสูงอยู่ที่ 160,000 แต่จะมีเลเวลของมัน เริ่มจากเครื่องเล็กไปก่อน แล้วค่อยขยับไปสายการบิน ซึ่งไม่กี่เดือนนี้ฟ้าจะจบแบบแขนงเครื่องเล็กกับ 2 เครื่องยนต์ เริ่มไปเรียนตอนอายุเท่าไหร่ จบม.6 ตอนอายุ 18 ก็ตัดสินใจไปอังกฤษ คุณแม่เป็นคนให้ไอเดีย ตอนนั้นฟ้า blank มาก ไม่รู้จะเรียนอะไร คุณแม่เลยถามว่าเรียนนักบินไหม ชอบ ไม่ได้ชอบเดี๋ยวว่ากัน พอได้ก็ไปเรียน ปรากฏว่าชอบ ซึ่งตอนแรกฟ้าสอบที่ไทยก่อน แล้วคุณพ่อคุณแม่บอกว่า ถ้าจะเรียนเครื่องบินไปเรียนเมืองนอกเลยดีกว่า การเมืองไทยมีข้อจำกัดหลายอย่าง ที่อังกฤษกับอเมริกาจะได้เปิดกว้าง เป็นจุดเริ่มต้นของการไปเรียนที่อังกฤษ ซึ่งมีคนทักเยอะว่าหน้าคล้ายใหม่ดาวิกาเรากับพี่น้องที่คลานตามกันมา โดนทักเมื่อตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว จนตอนนี้ก็ยังทักอยู่ ช่วงแรกๆจะโดนทักว่าหน้าเหมือนพี่ใหม่ แต่พักหลังเริ่มจะเหมือนดาราคนอื่นด้วย เช่นพี่ปอยตรีชฎา บางมุมที่หันแล้วก็เหมือนพี่ใหม่มาก แต่พอโตขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจะไม่เหมือนแล้ว เริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วจะเห็นได้ชัดว่าหน้าเราไม่เหมือนพี่ใหม่แล้ว